โลกยุคปัจจุบันเป็นยุคที่วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้เข้ามามีบทบาทครอบคลุมทุกๆด้านในการดำรงชีวิตของมนุษย์ แต่ในเรื่องสุขภาพนั้น มนุษย์เรากลับหวนมาสู่แนวทางที่กลมกลืนกับธรรมชาติมากขึ้น ด้วยความรู้และเชี่ยวชาญในศาสตร์ด้านสสารจากธรรมชาติ ทั้งอินทรีย์สารออร์แกนิก และอนินทรีย์สาร inorganic ของ Science Center คือแนวคิดที่นำเอาสสารจากธรรมชาติทั้งสองประเภท มาผ่านกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ด้วยนาโนเทคโนโลยี เพื่อสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ที่ส่งเสริมการใช้ชีวิตอย่างมีสุขภาพ ภายใต้ Sol Corporation International สามเสาหลักของ Sol ประกอบด้วย การดำเนินธุรกิจด้วยความเป็นสากล ภายใต้การบริหารที่มีประสิทธิภาพ การออกแบบแผนธุรกิจที่มีการให้ผลตอบแทนที่เป็นธรรมแก่นักลงทุน การสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ภายใต้ Concept Science of Life ผสมผสานระหว่างวิทยาศาสตร์กับธรรมชาติ เพื่อการดำรงชีวิตที่มีสุขภาพยืนยาว การวิจัยและพัฒนาภายใต้ Science Center คือการคิดค้นและรวบรวมและประยุกต์พลังของธรรมชาติในรูปแบบต่างๆ นับจากพลังของจักรวาลรอบตัวเรา ซึ่งเป็นพลังที่ก่อกำเนิดชีวิต และทำให้ทุกชีวิตดำรงอยู่ที่เรารู้จักคุ้นเคยกันในรูปของรังสีพลัง หรือออร่า พลังอัญมณีหรือพลอยต่างๆ คือการรวมตัวของสารประกอบต่างๆในธรรมชาติที่เกิดขึ้นมานานนับล้านปี เป็นพลังธรรมชาติที่มีคุณสมบัติพิเศษ อัญมณีมีค่าเหล่านี้ไม่เพียงคงสถานะของสีและความแข็งแกร่ง แต่ยังให้รังสีที่เกิดจากการรวมตัวของสารประกอบต่างๆ ที่มีลักษณะเฉพาะในแต่ละสี ส่งผลโดยตรงกับธรรมชาติและสิ่งมีชีวิตต่างๆ และเมื่อเราแยกเอาคุณประโยชน์เหล่านั้นออกมา ก็สามารถนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์กับชีวิตมนุษย์ได้ Gold หรือทองคำ คือสสารล้ำค่าและมีคุณสมบัติความพิเศษที่ต่างจากโลหะทั่วไป ด้วยความเรืองรองของรังสีที่ไม่มีวันเลือนหาย ความอ่อนนุ่มของเนื้อโลหะที่มีมวลมหาศาล ทั้งหมดนี้ล้วนเกิดจากการประกอบกันของอนุภาคและโครงสร้างระดับโมเลกุลที่มีความพิเศษ ปัจจุบันด้วยการเข้าใจและเข้าถึงของนาโนเทคโนโลยีทำให้สามารถประยุกต์และสร้างสรรค์นวัตกรรมที่เป็นประโยชน์ยิ่งแก่มวลมนุษยชาติได้ ในขณะที่ silver หรือแร่เงิน ที่ได้รับการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ว่ามีคุณประโยชน์ในการฆ่าเชื้อโรค ป้องกันไม่ให้เกิดการเน่าเสีย และที่สำคัญเป็นศัตรูตัวฉกาจของแบคทีเรีย ซึ่งเป็นต้นเหตุแห่งการเสื่อมสภาพของเซลล์ผิว ที่ทำให้เกิดริ้วรอยความชรา และโรคผิวหนังต่างๆ จากงานวิจัยทั่วโลกพบว่าคุณสมบัติของอนุภาคเล็กขนาดนาโนของ silver สามารถทำลายแบคทีเรียได้ถึง 650 ชนิด Soul Science of Life Soul ในรากศัพท์ภาษากรีก หมายถึงศูนย์กลางแห่งจักรวาล ซึ่งหมายถึงแหล่งแห่งพลังงานของสรรพสิ่งทั้งมวล ผลิตภัณฑ์โซลทุกประเภท ถูกออกแบบภายใต้ความรู้และเชี่ยวชาญ โดยมีหัวใจสำคัญ 2 ประการ ประการแรกคือ การประยุกต์ใช้สสารธรรมชาติ ซึ่งนำสสารธรรมชาติจากพลอยหลากสี ทองคำ และเงิน มาสังเคราะห์ด้วยนาโนเทคโนโลยีเป็นครั้งแรกของโลก จนเกิดเป็นน้ำพลังงาน ที่ประกอบด้วยอนุภาคของสสารธรรมชาติที่มีขนาดเล็กเท่ากับเซลล์ในร่างกายมนุษย์ ให้ผลทันทีในการให้พลังงานและช่วยยืดอายุเซลล์ ประการที่ 2 คือการเชื่อมต่อพลังธรรมชาติกับมนุษย์ ผลิตภัณฑ์โซลถูกออกแบบผลิตภัณฑ์มาให้ใช้งานผ่านจักระทั้ง 7 ซึ่งเป็นจุดรับพลังเข้าสู่ร่างกายของมนุษย์ ทำให้เกิดการผสมผสานกลมกลืนอย่างลงตัวระหว่างวิทยาศาสตร์กับธรรมชาติ เพื่อการดำรงชีวิตอย่างมีสุขภาพยืนยาว ผลิตภัณฑ์ของโซลแบ่งได้เป็น 4 กลุ่มหลักคือ Soul Cosmetic Soul Health Soul Function และ Soul Lifestyle Soul Cosmetic ได้แก่ Hydro Solution น้ำพลังงานที่ผ่านการสังเคราะห์สสารธรรมชาติจากพลอยหลากสี ทองคำ และ silver ด้วยนาโนเทคโนโลยีทำให้มีขนาดโมเลกุลที่เล็กเท่ากับขนาดเซลล์ของมนุษย์ เป็นผลให้สารที่สำคัญในผลิตภัณฑ์สามารถแสดงประสิทธิภาพได้อย่างรวดเร็ว นอกจากนี้อนุภาคขนาดเล็กของทองคำที่เป็นส่วนประกอบใน Hydro Solution ยังช่วยในการป้องกันผิวจากมลภาวะทุกชนิดได้อีกด้วย ซึ่งเป็นวิธีหนึ่งของการยืดอายุเซลล์บนผิวพรรณ Milky Clean Cell ครีมทำความสะอาดผิวอย่างล้ำลึก เพิ่มความนุ่มนวลให้แก่ผิวหน้า ทำให้หน้านุ่ม Oil Clean Cell น้ำมันทำความสะอาดผิวหน้าอย่างล้ำลึก Gel Clean Cell BHA ธรรมชาติ ขจัดเชื้อจุลินทรีย์บนผิวหน้า และคืนความชุ่มชื้นให้กับผิว Cell Freshener น้ำพลังงานเพื่อการปรับสภาพผิวก่อนเข้าสู่การบำรุง Facial Effect สเต็มเซลล์จากแอปเปิลสายพันธุ์พิเศษ ช่วยคืนความอ่อนเยาว์ให้ผิว ทำให้หน้ากระจ่างใส ด้วยการกระตุ้นการทำงานของสเต็มเซลล์ผิว ให้เกิดการสร้างตัวใหม่ ผนวกกับคุณสมบัติของมัลติวิตามิน และ Polyunsaturated Fatty Acid ที่ร่างกายไม่สามารถสร้างขึ้นเอง ทำให้ผิวดูอ่อนเยาว์ และมี Horsetail Extract ช่วยทำให้การหมุนเวียนของเลือดดีขึ้น จึงทำให้สีผิวกระจ่างใส ผสมผสานด้วยคุณสมบัติของ SI ที่ถูกออกแบบมาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการฟื้นฟูผิว ด้วยลักษณะทรงกลมที่มีรูพุนมากของ SI จะจมลงสู่ผิวชั้นในและกระจายตัวอย่างเป็นระเบียบ เพื่อดูดซับน้ำมันและของเสียในชั้นผิว ก่อนที่จะลอยตัวสู่ผิวชั้นนอก และสลายตัวตามธรรมชาติ เฟเซรั่ม ถือเป็นนวัตกรรมใหม่แห่งความงามระดับนาโน ด้วยการสกัดเอาสเต็มเซลล์จากต้นอาร์แกน ที่มีคุณสมบัติในการกระตุ้นและคืนความอ่อนเยาว์ให้ผิว ยับยั้งกระบวนการชราภาพของผิว อีกทั้งช่วยยืดอายุรูขุมขน ซึ่งเป็นแหล่งที่อยู่ของสเต็มเซลล์ทำให้ริ้วรอยแห่งวัยลดลง สเต็มเซลล์จากอาร์แกนยังสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองไปเป็นเซลล์ชนิดต่างๆได้ อาทิ เซลล์รักษาแผล ริ้วรอย สีผิว Face White อนุมูลอิสระของเซลล์ไขมันในชั้นผิว คือตัวการที่ทำให้ผิวคล้ำเสีย Face White คือนวัตกรรมต่างจากผลิตภัณฑ์ประเภทเดียวกันในตลาด ด้วยประสิทธิภาพในการช่วยต่อต้านการเกิดอนุมูลอิสระที่เกิดจากไขมันเปลี่ยนสี การขัดลอกฟอกผิว ของไขมันบนใบหน้า ไม่ให้เกิดการเปลี่ยนสีผิว เสริมสร้างประสิทธิภาพของร่างกายในการดูแลรักษา ทำความสะอาด และการลดปัจจัยที่เป็นสาเหตุให้ผิวหมองคล้ำ และเกิดจุดด่างดำ และยังให้ความชุ่มชื้นแก่ผิว ทำให้ผิวกระชับ Eye Cell สามารถแก้ไขรอยตีนกา ลบรอยหมองคล้ำใต้ตา และถุงใต้ตา มีคุณสมบัติในการกระตุ้นการหมุนเวียนของเลือดในเส้นเลือดฝอย กระตุ้นการระบายกลับของน้ำเหลือง ทำให้เส้นเลือดฝอยแข็งแรง ป้องกันการเสื่อมโทรมของฮีโมโกลบิน และเสริมสร้างเนื้อเยื่อให้กระชับ และ Cell Block ที่ป้องกันแสง UV และมลภาวะที่ทำร้ายผิวพรรณด้วยคุณสมบัติพิเศษจากทองคำสำหรับผลิตภัณฑ์ Soul Health แบ่งออกเป็น 2 ชนิด คือแบบแคปซูลและแบบเจล โดยเฉพาะแบบเจลจะให้ผลกับร่างกายได้อย่างรวดเร็ว เพราะมีอนุภาครูปทรงกลมที่ถูกห่อหุ้มด้วยน้ำมันทำให้สารอาหารในทรงกลมไม่มีการสูญเสีย ยิ่งไปกว่านั้น ผลิตภัณฑ์ในรูปแบบเจลยังดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้โดยตรง ไม่ต้องผ่านกระบวนการย่อยทำให้ส่งผลได้อย่างรวดเร็ว เข้มข้น และมีประสิทธิภาพ ผลิตภัณฑ์ Soul Health ทุกชนิด จะมีส่วนผสมของถั่งเช่านานาชนิด ซึ่งมีประสิทธิภาพในการทำให้ระบบไหลเวียนของเลือดในร่างกายดีขึ้น โดยมีผลิตภัณฑ์ดังนี้ Soul Brain สมองของมนุษย์เป็นศูนย์กลางของระบบประสาท สมองจะตรวจสอบและควบคุมการเกิดปฏิกิริยาและการตอบสนองของร่างกาย Soul Brain อาหารเสริมเพื่อสมอง ประกอบด้วยสารสกัดจากเห็ดหัวลิง และเห็ดหลินจือ ซึ่งอุดมไปด้วยสารอาหารที่ให้คุณประโยชน์ต่อระบบหลอดเลือด ส่งเสริมระบบการเผาผลาญ ช่วยเพิ่มการไหลเวียนและควบคุมความดันโลหิต เพิ่มการไหลเวียนเลือดในสมอง เพิ่มประสิทธิภาพของการส่งออกซิเจนให้เซลล์ประสาท ทำให้เป็นประโยชน์ต่อการทำหน้าที่ของสมอง และอาจช่วยให้เซลล์สมองเจริญเติบโตใหม่ เสริมสร้างระบบความจำให้ดีขึ้น โซฮาร์ท หัวใจเป็นอวัยวะที่สำคัญของร่างกาย การทำงานของหัวใจอย่างมีประสิทธิภาพขึ้นอยู่กับระบบหลอดเลือดและคุณภาพของเม็ดเลือด โซฮาร์ทมีส่วนผสมของถั่งเช่าสีทอง ถั่งเช่าหิมะ และเห็ดหลินจือแดง ซึ่งมีคุณสมบัติในการฟื้นฟูความเสื่อมโทรม ปกป้อง และเสริมสร้างสุขภาพของระบบหลอดเลือดและหัวใจ ส่งผลให้การไหลเวียนของโลหิตดีขึ้น เกิดการสร้างเม็ดเลือดใหม่ และยังช่วยให้เซลล์เม็ดเลือดขาวทำงานมีประสิทธิภาพดีขึ้น โซเบต้า GC ในระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย เซลล์เม็ดเลือดขาว มีบทบาทสำคัญในการป้องกันเชื้อโรคที่บุกรุกเข้าสู่ร่างกาย โซเบต้า GC มีส่วนผสมของเบต้ากลูแคนจากยีสต์ดำและถั่งเช่าหิมะ กระตุ้นให้เม็ดเลือดขาวฉลาดขึ้น สามารถแยกแยะและทำลายสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายได้อย่างรวดเร็ว เป็นอาหารเสริม เพิ่มพลังต้านทานโรคทำให้ร่างกายพร้อมต่อสู้กับเชื้อโรคและสิ่งแปลกปลอม อีกทั้งส่วนผสมของถั่งเช่ายังช่วยเพิ่มการไหลเวียน ควบคุมความดันโลหิต เสริมสร้างความแข็งแรงให้กล้ามเนื้อหัวใจ เพิ่มประสิทธิภาพของเซลล์ในการดูดซึมออกซิเจน ส่งผลให้ร่างกายมีพลังงานและกระปรี้กระเปร่า โซไคโตส เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของเส้นใยไฟเบอร์จากใบและผลของตะบองเพชรชอนยอนโช ช่วยดูดซับไขมันที่ไม่ต้องการและช่วยกำจัดสารพิษออกจากร่างกายทำให้ร่างกายมีระบบเผาผลาญที่ดีขึ้น ลดความอ้วนลดไขมันส่วนเกิน โซฮอร์โมน ระบบต่อมไร้ท่อเป็นหนึ่งในสองของระบบสื่อสารของร่างกายโดยทำหน้าที่ผลิตและหลั่งสารเคมีที่เรียกว่าฮอร์โมนเพื่อส่งสัญญาณในการกำกับการตอบสนองของร่างกายดังนั้นเมื่อคนมีอายุมากขึ้นการทำงานของฮอร์โมนจะเริ่มบกพร่องและไม่สมบูรณ์ ซึ่งจะส่งผลต่อการทำงานของระบบอื่นๆในร่างกาย ทั้งในด้านภูมิคุ้มกันโรค การตอบสนองต่อสิ่งเร้าต่างๆ หรือแม้กระทั่งเรื่องสมรรถภาพทางเพศ โซฮอร์โมน Male และโซฮอร์โมน Female ถูกคิดค้นขึ้นเพื่อแก้ปัญหาในเรื่องของฮอร์โมนของทั้งเพศชายและเพศหญิงที่มีความแตกต่างกันทั้งในด้านสรีระและอารมณ์ โซฮอร์โมน Male ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพสำหรับผู้ชายที่มีฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนต่ำบำรุงรักษาและบำบัดระบบหมุนเวียนของเลือดระบบภูมิคุ้มกันระบบทางเดินหายใจระบบต่อมไร้ท่อซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญของระบบฮอร์โมนของร่างกาย โซฮอร์โมน Female ภาวะฮอร์โมนอ่อนไหวหมายถึงการที่ร่างกายและภาวะจิตใจของผู้หญิงจะตอบสนองอย่างไม่เป็นสุข ต่อการหลั่งของฮอร์โมนของตัวเอง โซฮอร์โมน Female คิดค้นวิธีดูแลผู้หญิงอย่างใส่ใจให้ความสำคัญต่อความไม่แน่นอนของร่างกายในการหลั่งฮอร์โมนที่ส่งผลต่อสุขภาพกายและใจของผู้หญิงทุกคน ผลิตภัณฑ์กลุ่มที่ 3 คือผลิตภัณฑ์ในกลุ่มโซฟังชันได้แก่ เซลฟิกชั่น อุดมไปด้วยสารอาหาร 12 ชนิด กรดอะมิโน 16 ชนิด วิตามิน 5 ชนิด อยู่ในรูปของ Cell Food ซึ่งเป็นนาโนเทคโนโลยีชีวภาพ ผลิตด้วยกรรมวิธีการหมักจนได้เป็น vinegar ซึ่งทำให้ได้สารอาหารที่มีโมเลกุลขนาดเล็กจนร่างกายสามารถดูดซึมไปใช้ได้ทันที ด้วยการแทรกซึมเข้าสู่เซลล์และกระตุ้นการทำงานของเซลล์ต่างๆในร่างกายปรับสมดุลให้กับเซลล์ในอวัยวะทุกส่วนทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายแข็งแรง และเมื่อใช้เซลล์ฟิกชันกับผลิตภัณฑ์ประเภทแคปซูลของ Soul Health เซลล์ฟิกชันจะเป็นเสมือนตัวเร่งที่ทำให้เกิดประสิทธิภาพต่อร่างกายได้เร็วขึ้น Soul Muscle Effect กล้ามเนื้อเป็นส่วนสำคัญของการดำรงชีวิต กล้ามเนื้อมีประสิทธิภาพในการเปลี่ยนพลังงานเป็นการเคลื่อนไหว ตามคำสั่งของสมอง การปวดเมื่อยกล้ามเนื้อโดยทั่วไปมักเกี่ยวข้องกับการใช้กล้ามเนื้อที่เกินกำลัง การบาดเจ็บ และแม้กระทั่งจากโรคภัย การที่ร่างกายรู้สึกปวดเมื่อยนั้น เนื่องมาจากการที่กล้ามเนื้อขาดการหมุนเวียนของเลือดทำให้การส่งออกซิเจน อาหาร และการถ่ายของเสียจากเซลล์ไม่สมบูรณ์ จึงก่อให้เกิดการสะสมของภาวะไม่สมดุล ส่งผลให้เกิดอาการเจ็บปวด ตึง เกร็งของกล้ามเนื้อและข้อต่อ Soul Muscle Effect ผสานศาสตร์แห่งการบำบัดด้วยกลิ่น ผนวกกับคุณสมบัติของทองคำ แร่เงิน และพลอยนานาชนิดจากธรรมชาติ ซึ่งเป็นแหล่งรวมของพลังงาน FIR Far Infrared ที่สามารถแทรกซึมทะลุลึกเข้าไปในชั้นผิว 6-14 ไมครอน มัสเซลทำให้เกิดการเพิ่มการหมุนเวียนเลือด จึงสามารถช่วยทำให้หายจากอาการปวดเมื่อย ลดอาการปวดที่สำคัญให้พลังงานแก่เซลล์กล้ามเนื้อในร่างกาย ผู้ใช้จะรู้สึกกระปรี้กระเปร่า และรู้สึกคล่องตัวในทันทีที่ใช้ นอกจากนั้น โซลยังมีผลิตภัณฑ์เพื่อเสริมสร้างรูปแบบการดำเนินชีวิตที่สมบูรณ์แบบ หรือ Soul Lifestyle ได้แก่ เครื่องแต่งกาย เครื่องประดับ รวมถึงดนตรีเพื่ออีกด้วย โซล คือนิยามของผลิตภัณฑ์ เพื่อสุขภาพและความงาม ของวันนี้และอนาคต ที่สายเซ็นเตอร์ มุ่งมั่นสร้างสรรค์ คิดค้น และวิจัยอย่างต่อเนื่อง เพื่อเติมเต็มความสุข และคุณภาพชีวิตในปัจจุบันและอนาคตอย่างแท้จริง เรา จะมุ่งมั่น การดำเนินธุรกิจภายใต้ปรัชญาและวิสัยทัศน์ ที่จะมอบสิ่งดีที่สุดให้แก่สังคมไทยและสังคมโลก เพื่อความงาม เพื่อสุขภาพ และเพื่อชีวิตที่ดีกว่าของทุกคน